ค่ะ
ห้าสี่สามสองไป
สวัสดีค่ะ พันนะคะ หรือ Little P Rider ค่ะ พันธการทองกำเนิดค่ะ
บอกเพื่อนๆหน่อยว่าสูงเท่าไหร่ครับ
สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขอบอกนิดนึงน้ำหนัก สามสิบหก นะคะ ขับจริงเหรอ เอาไหวปะเนี่ย ส่วนใหญ่จะถูกทักว่าเด็กป สาม มากกว่าค่ะแบบ ส่วนสูงไม่ถือมันเป็นอุปสรรค มันมันเป็นนะคะ แต่มันจะมีทักษะหรือ skill อยู่อย่างเช่น เราก็ขึ้นรถใช้ขาแค่ข้างเดียว แล้วก็สไลด์ก้นเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถติดๆ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่การทรงตัว การ balance แล้วก็เลี้ยงคลัตช์ค่ะ ไม่ให้มันดับ วันนี้นะคะพันก็มาสนามมาฝึกทักษะนะคะ เข่าเช็ดพื้นค่ะ แต่ว่าวันนี้ลองเอารถตัวเองลงดูค่ะ ก็สนุกไปอีกแบบนึงค่ะ หนูว่ามันได้มันอยู่ที่ใจอะค่ะ ใจล้วนๆเลย คือใจมันรักคือมันต้องทำได้อยู่แล้วค่ะ มีใจรักและเราฝึกฝนทักษะมันก็จะช่วยให้เราแบบขับขี่คล่องปลอดภัย ปลอดภัยต่อตัวเองเราด้วย แล้วก็เพื่อนบนท้องถนนด้วยค่ะ
คิดว่าตัวเองเอาเอาอยู่กับบนถนนไม่ต้องฝึกก็ได้
โอ้เป็นความคิดที่ผิดนะ พันก็เคยคิดอย่างนั้นนะ เร็วคือต้องสุดยอดและสุดยอดสุดๆเลย ไปบิดหมดปอก สองร้อย เลยนะ ที่สนามบินสุวรรณตรงถนนตรงนั้นนะคะ เชี่ยทำอะไรลงไปวะตอนนั้นคือแบบ เออเหมือนคล้ายๆเด็กแว้นนะพูดตรงๆอะค่ะ พอได้มาขับในนี้คือรู้เลยว่าเฮ้ยการแบนโค้ง การที่แบบเทอะไรเงี้ยเฮ้ยมันมันใช่หว่า แล้วมันก็ท้าทายกว่า เพราะว่า ซีซีจะเป็นตัวพันก็ได้มาวัดมางัดกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทางตรงอย่างมาพูดพี่ขับตัวพันหนูขับ สี่ร้อย อย่างเงี้ยทางโค้งหรือทักษะดีกว่า skill ว่างัดว่าเรามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สนุกกว่าค่ะ ฝึกดีกว่า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะ save ชีวิตเราได้จริงๆ เพราะว่าบนท้องถนนไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าใครมาตัดหน้า อาจจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สายตาอย่างเงี้ยห้ามหลุดอยู่บนท้องถนนเราต้องมองไกลๆและถ้ายิ่งขับเร็วคือยิ่งต้องมองไกล สติสำคัญที่สุดบนท้องถนนค่ะ
มีแนวไหนเป็นพิเศษไหมที่อยากลองอยากลุยป่าอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า
ถ้าถ้าที่คิดไว้เลยคือ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ค่ะ เป็นอะไรที่ลองแล้วโอ้แม่เจ้าโอ้ผ่อนคันเร่งปุ๊บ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 เออมันมันเล้าใจอะค่ะ ตอนตัวพันนี่หนูแบบสุดแขนสุดเลย
ถ้า
ยังไม่พร้อม <laughs> อยากแบบขับ สี่ร้อย แบบให้แบบมันเซียนกว่านี้ให้แบบให้มันแบบดึงออกมาให้มันได้ที่สุด
อยาก
ติดตามพันได้นะคะทาง YouTube ค่ะ Channel ชื่อ Little P Rider ค่ะ ส่วนทาง Facebook นะคะ ชื่อพัน Little ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นทาง ไอ จี ก็จะเป็น Little P Rider สลับกันไป <laughs> แล้วเจอกันค่ะ Let's go.